อืม งามค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ และเพื่อนทุกๆช่องเด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ก็มาพ้อกับผมต้นตะลุยกับสาวจันแรมคือจังเก่าเด้อพี่น้อง ก็สิได้พาพี่พาน้องไปลุ้นไปส้มน้ำกันพี่น้อง มาส่องเบิ่งเห็ดคือเก่าเด้อพี่น้อง ไปเอา
ไป
ไปลุ้นน้ำกันครับ
ไปเลยจ้า พี่น้องเห็ดหน้าแหล่จ้า จ้าพี่น้องเห็ดทานจ้า โอ้ สามดอก
พี่น้องบ่ได้เก็บให้พี่ให้น้องต้มคู่ดอกเด้อพี่น้องอยู่ห่างกันพี่น้องเฮ็ดก็ได้
จีเห็ดแดงจ้ะพี่น้อง มีอีกจีนึงจ้ะพี่น้อง เห็ดหน้าขาวจ้ะพี่น้อง โอ้ยตะดอกงามๆใหญ่ๆพี่น้องนะ
เป็นหมู่เป็นหมู่เลย
หนึ่งบ้านจ้ะพี่น้องมันก็แดงเลย
พี่น้องบานแรกพี่น้อง โอ้ยโดนเติบก็ยังพอเห็ดกอแดงก็ได้พี่น้อง หนึ่งจูงครับพี่น้อง ขาต่ำจักหน่อย นี่ครับพี่น้องสามจุ่ม เห็ดกอแดงนะพี่น้อง ออกหยุด พ้นจุ่มกันเลย สามจี กับเห็ดที่ต้นตะลุยเก็บมาเหมือน สี่จีงามๆพี่น้อง
จูมันจ้า จูมันนึงจ้า จุจ้า
อีกหนึ่งจูมสวยๆพี่น้อง
จ้าจูม
วันนี้ก็เห็นแต่จูมเนาะ
จุ่มน้อย
อืม
จุ่มไม่ใหญ่
อีกจุ่มหนึ่งครับพี่น้องนี่โอ้ยฝนกระตกแล้วพี่น้อง อีกหนึ่งจีครับพี่น้องนี่ มีแต่จีมันคักเด้อครับพี่น้องมันจีงามๆ
พี่น้อง เห็ดแดงน้ำหมากจ้า เห็ดนาเลดอกนึงจ้า เห็ดนาเลจ้า ดอกไงนะพี่น้อง เห็ดนาขาวจ้ะพี่น้อง ตอนนี้บ่ได้บ่ มันนี้ได้บ่เนาะพี่น้อง ถือฝนจ้ะพี่น้อง
บ่คือ
ขายาวๆงาม
อีกหนึ่งดอกครับพี่น้อง ก่อแดงจุ่มสวยๆเลยพี่น้องดอกนี้ นี่ นี่ งามๆพี่น้อง เผิงนกยุงครับพี่น้อง เลยแต่ดอกมันขามันหน่อยพี่น้อง
พี่น้องสองจุ่มจ้า
จุ่มงามๆด้วยพี่น้อง
กำลังเป็นจุ่ม
ฝนก็ตกลิ้นไปลิ้นมาอยู่พี่น้อง ว่าก็บ่เปียกจักเทียฝนลิ้นคอยเขาเดียวก็หยุดเดี๋ยวก็มาพี่น้องฝนก็ได้
เห็นอะไรจ้า
บานเถ่าเด้อพี่น้อง อืมจนลมเอง เถ่าเลยพี่น้อง คือจะได้ไว้เป็นเสียมันผลับพี่น้องเอ้ย อืม ปิดไว้ <laughs> เป็นเสือพี่น้อง
พี่น้อง สามจีนี่น้อย นี่ อืมเนี่ยอันหนึ่งตักไว้ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่พี่น้อง รวมเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
ก็เก็บเล็กผสมหน่อยไปเนาะพี่น้อง
เห็ดกอแดงก็บ่ได้ได้บ่ค่อยหลายพี่น้อง
บ่หลายพี่น้อง พี่น้องบานหนึ่งจ้า วัน อืมเนาะพี่น้องหักแล้ว
อยู่ในหลืบหินโดด เกิดนี่หินโผดพี่น้องก็เลย
หักล่ะ
ปวกกระเจาะ <laughs> ปวกกระเจาะอ้อมมันพี่น้อง อ้อมคอเห็ด
พี่น้อง จีนึงจ้า จีน้อยๆ พี่น้อง
มื่อนี้จีนี่หน่อยงามๆ
นี่ก็จีน้อยๆพี่น้อง จี อยู่ใกล้ๆกันเนาะพี่น้อง โอ้เอา
เราจะแลมเคลียร์ถือพอดีพี่น้อง
อืม
ให้ต้นบ่หัก เคลียร์ถือแห้งหักเลยเด้พี่น้อง งามเลยพี่น้องเอ้ยงามๆแล้ว
เฮ็ดนาเลยจ้ะพี่น้องป๊อดโถสีไหม
เขาเอื้นแหล่อีหยังแหล่จึงครึ่ง <laughs> เรามีตีน้องกับพี่น้อง
แหล่เขากำคุณเลยพี่น้องน้ำค่ะฝนกระตกแห้งแล้วพี่น้อง
โอ้ยฝนก็แห้งแล้วพี่น้อง
จ้าอีกสองดอกจ้า
สองแร่พี่น้อง
โอ้เสียงฝนเฮเฮอยู่พี่น้องโอ้ พี่น้อง เห็ดแดงน้ำหมากจ้า
ขายาวๆงามๆพี่น้อง
อืม
<laughs> รุด
แหละ จีเห็ดหน้าแหละ พี่น้องเห็ดแดงไงตุ่มบักใหญ่เลยจ้า โอ้
สวยๆเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง จุ่มงามๆ เห็ดหน้าขาวอีกสองดอกพี่น้อง
พี่น้อง หวานบักงามเลยจ้า โอ้ ขาเป็นหึง
ขาวน้อยๆหนึ่งพี่น้อง
อีกหนึ่งบ้านจ้าอยู่ใกล้ๆกันเนาะ
บานสวยๆพี่น้อง นี่พี่น้อง
ก็ เห็ดอันดินนี่ก็บ่ได้ทายเบิดให้เบิดสุดเบิ่งเบิดสุดดอกเด้อพี่น้อง
สวยๆพี่น้อง จักสิได้บ่ได้พี่น้องบานนี่
ป๊าดพี่น้องมึงแน่ โอ้ยบ่ได้ดอก
บ่ได้ก็เอาไว้เป็นเสื้อมันเด้อพี่น้อง
คุณนะพี่น้องมึงแน่แต่สะอ่อนคัก
ปิดไปเอาไว้เป็นเสื้อมันพี่น้อง ปีหน้าพ้อกัน
พี่น้องจุ่มหนึ่งจ้ะ ห้อยอีหยังบ่กิน กระแต
กระแต
น้องเฮ็ดหน้าแหละดอกบ่แง่เลยจ้ะ ดอกนี้จะสิได้บ่ได้ อ่อนบ่พี่น้อง
บ่ได้ดอกพี่น้อง
พี่น้อง เห็ดแดงน้ำหมากจ้ะ สองดอก
จูมบักสวย
อือ
พี่น้อง
จ้ะจุ่มหนึ่งจ้ะเอ้า
โอ้ยสองจูมพี่น้อง
สองจุ่ม <laughs> ไม่เห็นจุ่มเดียวเนาะทีแรก
อยู่ใต้ใบไม้พี่น้องบ่เคลียร์บ่เห็น
กำลังอืมกำลังเป็นสีเออ
จีมัน
โอ้ เจ็บ
สาวจันแรมเจ็บแขนเด้อพี่น้องสาวจันแรมไปฉีดวัคซีนมาแต่เมื่อวานนี่พี่น้องต้นตะลุยกับสาวจันแรมไปฉีดมาเข็มสองเด้อพี่น้อง ปลอดภัยแล้วล่ะบัดทีนี้ เจ็บท่านได้เศร้าอยู่ <laughs> ยังเป็นขัดขัดเจ็บเจ็บอยู่พี่น้องเข็มสองแห้งหน่อยนึง
อืมงามค่ะพี่น้อง
เสียง ยาอัน
กองอยากกันยุง
ของยากันยุงปองแปงปองแปงอยู่พี่น้อง อยู่ปุ่นอยู่
อยู่กล
ก้นสาว จันแรมพุ่นพี่น้อง
จ้าได้ทุกเฮ็ดมื้อนี้พี่น้อง
สวยๆอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เบิ่งล่ะพี่น้องกินพุ่นน่ะ จูมบักใหญ่บักงามพี่น้องป้าดเถอะ ขวดเบิ่งขาน ป้าดที่โตพี่น้องขาเห็ดบ่แม่นขามันเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยจูมบักงาม สวยๆพี่น้อง
ทับเห็ดดินเด้ เห็ดหน้าเลยอะจ้ะ ใครอยากซีอ่อนๆเนี่ยนะฝนตกใส่ อืมงามๆเลยเห็ด แดงน้ำหมากจ้ะ เขาไปนอ เขาจักหน่อย เห็ดแดงน้ำหมากอยู่ฮะ ดอกนี้เอาไปได้เท่าแล้วจ้ะ ล้าก็ขึ้น ทีนึงจ้ะ จ้า ขายยาวๆเลย หวานอยู่จ้ะพี่น้อง สวยๆเลยอ่อนๆ พี่น้อง หวานหนึ่งจ้ะเห็ดก่อแดงใหญ่เนาะ นี่น่าแหละจ้ะพี่น้อง อืม เห็นหน้าเลยเลยจ้ะพี่น้อง
ครับพี่น้องต้นตะลุยกับสาวจันแรมกะ มาหอดรถละเด้อพี่น้อง ลงมาตัดดอยว่องหันนี่ละพี่น้อง เบิ้งมือนี่ก็ได้ยอดก็ได้ซ้ำนี่ละพี่น้องก็ได้หลายอยู่เนาะ โอ้ได้หลายเติบอยู่ละพี่น้องตะวันก็เป็นเห็ด หน้าแหล่เป็นส่วนหลายพี่น้องเห็ดกอ กะบ่ได้หลายคือจังเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้มือนี้ต้นตะลุยก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ต้นตะลุยกับสาวจันแรมเด้อพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามน้ำพี่น้อง ได้รับชมคลิปใหม่ๆจากต้นตะลุยเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า